ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ที่ดูเหมือนจะเริ่มซาลงไป เรื่องอื่นก็เริ่มเด่นชัดขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้มีคำถามอย่างมากเรื่องของสถานะการเงินของการบินไทย เรื่องของหนี้สิน และควรที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการอย่างไร จนถึงนาทีนี้ยังไม่มีการตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าล่าสุดวันนี้มีรายงานว่ามีข้อเสนอว่าการบินไทยควรที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูภายใต้กฎหมายล้มละลายตรงนี้หมายความว่าอย่างไรช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์เรื่องนี้ คุณอุรชัยคะถ้าจะอธิบายกันให้เข้าใจ
ครับ
ฟื้นฟูเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย
อืม
หมายความว่าอย่างไรคะ
ครับตรงนี้แหละที่หลายคนตั้งคำถามตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
คืออยากจะบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีข้อเสนอนี้ขึ้นมาแล้วนะครับคือให้การบินไทยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแต่ว่าอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติล้มละลายนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะนี่คือการปล่อยการบินไทยให้ล้มละลายหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับถ้าดูกันตามขั้นตอนการปล่อยให้ล้มละลายก็คือ
ค่ะ
พังปิดกิจการไปเลยนะครับแล้วก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการยึดทรัพย์เอาทรัพย์สินขององค์กรนั้นๆมาขายทอดตลาดเพื่อนำรายได้นำเงินมาใช้หนี้มาทำธุรกรรมต่างๆนานาที่ยังถือว่าติดค้างกันอยู่นะครับแต่ว่าในกระบวนการที่จะยื่นให้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนี้มีข้อแตกต่างตรงที่การบินไทยก็ยังดำเนินกิจการดำเนินธุรกิจของการบินไทยต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือส่วนที่หลายฝ่ายยืนยันตรงกันว่ามันไม่เหมือนกันนะครับตั้ง
ค่ะ ค่ะก็คือฟื้นฟู
ครับ
และเป็นข้อเสนอที่จะออกมาจากการบินไทย
ครับ
ค่ะ
การบินไทยเนี่ยหารือร่วมกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับออกมาเป็นข้อสรุปนี้แหละจริงๆเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วก็เริ่มชัดเจนแล้วนะครับคุณณัฐฐาว่าการบินไทยคงเหลือทางออกไม่มากแล้วก็ทางออกที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือทางออกทางนี้นี่แหละครับเปิดประตูสู่การฟื้นฟู
ค่ะ ค่ะ
ภายใต้กฎหมายต่างๆนานาคงไม่ใช่ว่า ตัวเลือกที่จะให้กระทรวงการคลังเข้าไปค้ำประกันเงินกู้เนี่ยคงเป็นตัวเลือกที่แม้แต่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มองว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นทางออกที่ดูเหมือนไม่มากนี้สุดท้ายแล้ววันพรุ่งนี้จะถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าคุยกันแล้ว
ค่ะก็คือหมายความว่า ไม่ใช่เข้าสู่ศาลล้มละลายแต่เป็นการฟื้นฟูและเป็นข้อเสนอที่ออกมาจากการบินไทยที่ก็น่าจะเตรียมรับมือแล้วว่าถ้าเข้าสู่โครงการฟื้นฟูจะต้องปรับอย่างไรเรื่องของพนักงานเรื่องของเงินต่างๆในการเคลียร์กับเจ้าหนี้พอจะเริ่มเห็นโครงออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับคือมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับหนึ่งคือทางเลือกที่พูดกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วถ้าเกิดว่าการบินไทยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูอย่างที่ว่านี้ศาลจะเป็นผู้คัดเลือก อาจจะเป็นกลุ่มคณะบุคคลที่ศาลเห็นควรที่จะเข้ามาดูแลอาจจะเป็นผู้ที่ร่างแผนฟื้นฟูกับอีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ที่มาดำเนินการให้มันเป็นไปตามแผนฟื้นฟูเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเข้าสู่กระบวนการนี้เนี่ยทางผู้บริหารบอร์ดการบินไทยชุดปัจจุบันก็จะต้องยุติบทบาทไปทั้งหมดนะครับแล้วก็เปิดทางให้บุคคลตามอำนาจศาลเข้ามาบริหารต่อเพียงแต่ว่า ภาคส่วนอื่นๆ ส่วนอื่นๆของการบินไทยก็ยังดำเนินกิจการขับเคลื่อนกันต่อไปมีอยู่หนึ่งปัจจัยที่เลี่ยงได้ยากจริงๆคุณณัฐาเวลาเราพูดถึงการทำแผนฟื้นฟูสิ่งที่การบินไทยจะต้องเผชิญหน้าแน่ๆนะครับก็คือการลดขนาดองค์กรฝูงบินที่คุณผู้ชมเวลารับทราบข่าวว่าการบินไทยซื้อเครื่องบินการบินไทยมีเครื่องบินฝูงใหญ่อาจจะต้องถูกลดลงแน่นอนนะครับเพราะว่าการมีอยู่ของฝูงบินนั่นหมายถึงการมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่ใช่หมายถึงค่าอุปกรณ์อะไหล่อย่างเดียวไม่ได้หมายถึงค่าน้ำมันวัตถุดิบต่างๆนานาแต่ยังหมายถึงค่าแรงงานพนักงานลูกจ้างนะครับซึ่งการบินไทยมีอยู่จำนวนไม่น้อยทีเดียวแล้วสัปดาห์ก่อนนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าจะพยายามดูแลอย่างดีที่สุดเพียงแต่ถ้าเกิดเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะต้องปรับโครงสร้างองค์กรใหม่ฝูงบินลดลงพนักงานก็อาจจะต้องลดลงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสัปดาห์ที่แล้วดิฉันคุยกับคุณอุรชัยนะคะก็ยกตัวอย่างเรื่องของสายการบินเอเวียงกาที่ไปฟ้องล้มละลายใช้บทบัญญัติที่
ครับ
11 ไปถึงศาลสหรัฐเลยนะคะตรงนี้จะเป็นทางเลือกคล้ายๆกับที่การบินไทยอาจจะใช้ไหมคะ
ครับ ครับจริงๆแล้วมี2ทางเลือกเมื่อสัปดาห์ก่อนเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยหลังจากที่หลายฝ่ายหารือร่วมกันนะครับมีจุดที่น่าสนใจอย่างนี้ครับคุณณัฐาทุกคนเข้าไปคุยกันรัฐมนตรีคมนาคมรัฐมนตรีคลังนายกรัฐมนตรีการบินไทย ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่สิบนาทีบางคนบอกว่า30นาทีเท่านั้นเองกระแสข่าวออกมาบางกระแสบอก20นาที บางคนทานข้าวยังนานกว่านั้นเลยนะครับมันก็หมายความว่าจริงๆเขามีตัวเลือกในใจอยู่แล้วแต่อาจจะมาคุยกันเพื่อที่จะสะท้อน ข้อตกลงสะท้อนความเป็นไปที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นต่อคำถามที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้การบินไทยจะมีทางเลือกในการเข้าสู่ศาลของประเทศไทยหรือจะไปศาลของสหรัฐอเมริกาวันนี้สื่อมวลชนเจอโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับพูดคุยสอบถามเรื่องนี้แล้วก็จากการให้สัมภาษณ์ของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็คงจะต้องรอดูท่าทีของคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้นี่แหละครับ
จะต้องมีผู้ทำแผน และแผนเนี่ยจะต้องเห็นชอบโดยศาลอันนี้ว่าตามกฎหมายนะ ใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับศาลอนุมัติแผนไหน เสียด้วยซ้ำซึ่งอาจจะมีผู้เสนอได้หลายฝ่ายถ้าอ่านตามกฎหมายนะคะ มันจะมีทั้งฝ่ายเจ้าหนี้ก็เสนอแผนได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องไปรอรายละเอียดตรงนั้น เพราะงั้นวันนี้ยังบอกไม่ได้ว่า จะเป็นอย่างไร เพียงแต่ว่าเห็นชอบในหลักการว่าเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูการบินไทย เพื่อให้การบินไทยยังดำรงคงอยู่ แต่ว่าจะต้องมีการปรับ การดำเนินงาน แล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ตามมาตรการของแผนฟื้นฟูค่ะ
ที่ระบุว่าต้องการให้การบินไทยดำรงคงอยู่ตรงนี้น่าจะเป็น keyword ด้วยนะคะคุณอุรชัยเพราะว่าถ้าเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย
ครับ ครับ
การพิทักษ์ความเป็นการบินไทยไว้ก็อาจจะยาก
ครับ
ตรงนี้ก็คงจะกลับมา สู่หัวใจของเรื่องก็คือฟื้นฟูกิจการกับล้มละลายสรุปแล้วต่างกันใช่ไหมคะ
ครับใช่ต่างกันแม้จะมีคำว่าล้มละลายเหมือนกันนะครับอธิบายว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้การบินไทยล้มละลายถูกยึดทรัพย์ต่างๆนานาหรือว่าถูกพิทักษ์ทรัพย์ ยึดทรัพย์มาขายทอดตลาดคือการบินไทยก็คือยุติอยู่แค่นี้นะครับเหลือเพียงชื่อส่วนทรัพย์สินเครื่องบินอุปกรณ์ต่างๆนานาถูกนำไปขายเพื่อชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ซึ่งการบินไทยมีเจ้าหนี้อยู่ทั้งภายในและภายนอกประเทศนะครับเพียงแต่ถ้าเราพูดถึงกระบวนการฟื้นฟูภายใต้กฎหมายล้มละลายอย่างที่บอกครับข้อแตกต่างศาลจะเป็นผู้คัดเลือกคนที่เข้ามาดูแลบริหารการบินไทยบอร์ดบริหารชุดปัจจุบันพ้นจากหน้าที่นะครับศาลก็จะมีผู้ที่เข้ามาร่างแผนฟื้นฟูผู้ที่มาดูแลให้เป็นไปตามแผนฟื้นฟูที่ขาดไม่ได้คือขั้นตอนนี้จะไม่ได้นำไปสู่การยึดหรือว่าอายัดอะไรนะครับการบินไทยก็ยังดำเนินธุรกิจต่อไปได้เพียงแต่สิ่งที่หนีไม่พ้นก็เป็นสิ่งเดียวกับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือการบินไทยจะต้องเกิดการปรับโครงสร้างองค์กรนะครับการปรับที่ว่าก็อย่างที่ได้กล่าวไปฝูงบินคงต้องเล็กลงหรือไม่พนักงานลูกจ้างในองค์กรอาจจะต้องลดลงหรือเปล่านี่คือสิ่งที่คงจะเลี่ยงยากครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงผู้ถือหุ้นของการบินไทยด้วยนะคะขณะนี้เป็นรัฐวิสาหกิจมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ ครับ
ถ้ามีการปรับโครงสร้างตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เราจะได้ทราบรายละเอียดกันหรือเปล่านะคะว่าถึงแนวทางรองรับจะให้องค์กรใดเข้ามาถือหุ้นแล้วจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไร
ครับ ครับเพราะว่าในช่วงเวลานี้จะหาเอกชนเข้ามารับช่วงถือหุ้นต่อนี่น่าจะยากนะครับถ้าดูจากแผนปฏิบัติการของการบินไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสายการบินไทยสถานะย่ำแย่อยู่แล้วพอมาเจอโควิด
ครับ
-19 เนี่ยยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ